สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสรุปนะครับของ Attack on Titan ในซีซั่นที่ 4 ตอนที่ 14 นี้นะครับ หากใครไม่อยากโดนสปอยให้ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเนื้อหามันจะเป็นการสปอย แล้วก็แนะนำนะครับสามารถไปรับชมนะครับอนิเมะตัวเต็มก่อนนะครับแล้วก็มารับชมคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าจะเป็นการสรุปภาพรวมนะครับของ Attack on Titan ในตอนที่ 14 นี้นะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับสำหรับช่องของผมนะครับก็อย่าลืมกดละกันและไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลย หลังจากที่เจ้าหนูกาบีนั้นเกือบถูกฆ่าตายนะครับโดยคายะเพื่อนใหม่ของเธอนะครับเป็นเพราะว่าเธอนั้นเป็นคนที่ฆ่าซาชาไปนะครับเมื่อคายะรู้นะครับว่าเกือบจะฆ่าเธอไปแล้วโดยเธอนั้นถูกดึงตัวแยกออกมานะครับตอนนี้ก็อยู่กับอามินแล้วก็มิกาสะโดยในตอนนี้เราจะเห็นว่าเจ้าหนูกาบีนั้นก็รู้สึกผิดบาปในตัวเองค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็บอกให้อามินนั้นน่ะไว้ชีวิตนะครับทางด้านของฟัลโก้นะครับเธอบอกว่าฟัลโก้นั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้เลยจะฆ่านะครับให้ฆ่าเธอเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับโดยอามินก็เลยปฏิเสธไปเลยแหละครับว่าเขานั้นจะไม่ฆ่านะครับกาบีหรอกแล้วเขาก็บอกเลยแหละว่ากาบีนั้นนะครับเหมือนกับคนคนนึงเนี่ยที่เขารู้จักนะครับแหมก็พูดขนาดนี้ไงก็ต้องเอเรนนั่นแหละครับโดยอามินก็บอกเลยแหละครับว่าคนคนนึงที่เขารู้จักนั้นนะครับก็พูดแต่เรื่องฆ่าฆ่าฆ่าอย่างเดียวด้วยเช่นกัน และในระหว่างนะครับการสนทนากันนะครับระหว่าง 3 คนนี้นะครับอยู่ดีๆนะครับก็มีบุคคลที่ 4 ปรากฏตัวขึ้น เป็นทางด้านนะครับของเอเรนนะครับปรากฏตัวขึ้นมานะครับพร้อมกับโชว์นะครับเลือดที่มือของตนเองว่าอย่าขยับนะไม่งั้นเนี่ยแปลงเป็นไททันแน่นอน โดยตอนนี้นะครับทุกคนก็พูดคุยกันนะครับแล้วก็เอเรนก็ทำการขู่แล้วครับว่าเนี่ยให้วางมือนะครับติดกับโต๊ะไว้นะครับห้ามกระดุกกระดิกเด็ดขาดนะครับและเอเลนก็บอกเลยแหละว่าเขานั้นนะครับมาที่นี่เพื่อต้องการคุยนะครับอย่างสันติ และก็บอกต่อเลยแหละครับว่านะครับไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันนะครับเพื่อแก้ปัญหากับชาวเอลเดีย และเขานะครับทำการเคลื่อนย้ายนะครับฮันจีเนี่ยไปที่อื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยอามินก็เลยพูดเจรจากับเอเรนนะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละว่าเขานั้นก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอเรนนะครับในสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้เนี่ยเขากำลังคิดอะไรอยู่ และเราจะเห็นว่านะครับฮันจีนั้นก็กำลังถูกควบคุมตัวนะครับไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งและอามินนะครับก็เลยทำการสอบถามนะครับเอเลนต่อเลยแหละว่าเอเลนน่ะถูกซีกับเยเลน่าเนี่ยทำการพูดจาหวานล้อมใช่ไหมและเอเลนนั้นได้กลับกลายไปเป็นพวกของซีกับเยเลน่าเต็มตัวแล้วจริงหรือเปล่า โดยเอเรนนะครับก็ทำการดึงหน้านิ่งไปหนึ่งทีนะครับและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำอยู่ในตอนนี้เป็นสิ่งที่เขานะครับคิดแล้วก็ตัดสินใจเองทั้งนั้นเลยนะครับก็แบบว่าทั้งเยเลน่าแล้วก็ซีกนั้นไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจทั้งหมดนี้ของเขาเลย โดยเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอามินหรือว่ามิกาสะนะครับก็แทบไม่เชื่อเลยแหละครับกับสิ่งที่เอเลนพูดมา โดยเขานะครับก็พยายามหาเหตุผลร้อยแปดนะครับว่าเอเลนนั้นเนี่ยก็คือถูกควบคุมอยู่ใช่หรือเปล่า หรือถูกทางด้านของซิกเอเลน่านะครับทำการหลอกหรือเปล่านะครับเลยทำตามนะครับแต่เอเลนก็ปฏิเสธนะครับเอเลนก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เนี่ยเขาทำเองทั้งหมดแหละมิกาซาเห็นแบบนั้นนะครับก็เลยพูดเลยแหละครับว่านี่ไม่ใช่เอเลนตัวจริงหรอกเอเลนนั้นน่ะเป็นห่วงเพื่อนๆมากกว่าใครเพื่อนเลยมิกาซาก็เลยพูดหยิบยกประเด็นมานะครับว่าเมื่อก่อนตอนที่เธอนั้นถูกลักพาตัวไปก็เป็นเพราะเอเลนนี่แหละที่คอยช่วยเหลือเธอ แล้วก็มอบผ้าพันคอนี้ไว้นะครับบอกว่าเอเลนคนนั้นเป็นคนที่มันอ่อนโยนแบบสุดๆแต่เอเลนนั้นกลับไม่สนใจนะครับกับคำขอร้องของมิคาสะเลยนะครับทำการสั่งให้มิคาสะนั้นเอามือนะครับวางไว้ที่บนโต๊ะเหมือนเดิมและก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นนะครับทำการแอบซ่อนตัวอยู่ที่ริเบริโอนานแล้วและก็แอบพูดคุยนะครับกับซิกเยเกอร์อยู่2คนทั้ง2คนนะครับได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เรียนรู้นะครับในสิ่งที่เขานั้นไม่เคยรู้มาก่อนและเอเรนนะครับก็เลยถามอามินเลยแหละครับว่าไปแอบเยี่ยมเนี่ยแอนนี่บ่อยหรือเปล่านะครับแล้วก็ถามแหละครับว่าที่ไปเนี่ยเป็นเพราะว่าอามินอยากไปเองหรือว่าเป็นนะครับจิตใจภายใต้ส่วนลึกของเบลทูธหรือเปล่าที่พยายามนะครับชักจูงให้อามินนั้นทำสิ่งนั้นและเอเลนก็เลยบอกเลยแหละครับว่าตอนนี้อามินนะครับกำลังถูกเบลทูธนะครับที่เขาเนี่ยกินไปก่อนหน้านี้นะครับพยายามจะควบคุมจิตใจความทรงจำของเบลทูธในตอนนี้นะครับกลับเข้ามากล้ำกลายนะครับในความทรงจำของอามินจนทำให้อามินนะครับถูกความเชื่อของเบลทูธนะครับกำลังกลืนกินเข้าไปจนทำให้อามินนะครับกลายเป็นเด็กใสซื่อนะครับแล้วก็เป็นคนอ่อนเหยาะแหยะนะครับจากคนที่ไม่เคยหนุนศัตรูมาก่อนตอนนี้นะครับการตัดสินใจต่างๆของอามินนั้นนะครับที่เคยถูกเสมอเนี่ยกลับกลายเป็นว่านะครับเป็นการตัดสินใจนะครับที่โคตรจะไร้ค่าไร้ประโยชน์และเอเลนนะครับก็ทำการตีหน้าด่าอามินเลยแหละครับว่าตอนนี้อามินนะครับกำลังถูกเบลทูธที่เป็นศัตรูเนี่ยกำลังปั่นหัวอยู่มิคาสะนะครับก็เลยพยายามจะพูดขัดออกมานะครับว่าพูดอะไรแบบนั้นเอเรนนะครับก็ด่าอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ด่าเก่งจริงๆเลยนะครับก็คือทำการด่ามิคาสะเลยครับว่าเธอน่ะก็แทบไม่แตกต่างอะไรหรอกเธอน่ะไม่ได้เป็นอิสระอะไรเลยเธอรู้หรือเปล่าตระกูลแอคเคแมนของเธอนั้นน่ะมันมีคุณค่าแล้วก็มีพลังมากแค่ไหนโดยเอเลนก็เลยบอกเลยแหละครับว่าเขารู้เรื่องนี้มานะครับว่ามีนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดสอบนะครับร่างกายมนุษย์นะครับให้แบบว่ามีความสามารถในระดับไททันซึ่งตระกูลแอคเคแมนนั้นก็เป็นตระกูลนะครับที่ได้รับการสืบทอดจากวิทยาศาสตร์นั้นมานะครับจนทำให้ตระกูลแอคเคแมนนั้นเป็นตระกูลที่ปกป้องราชาแห่งเอลเดียจึงทำให้ตระกูลนี้นะครับจะเป็นตระกูลที่จดจำหัวหน้าของตนเองนะครับด้วยสัญชาตญาณว่าใครนั้นเป็นหัวหน้าของตนเองและพลังนั้นจะตื่นขึ้นมานะครับซึ่งเอเลนก็เลยบอกเลยแหละครับว่านี่แหละก็คือสาเหตุว่ามิคาสะนั้นนะครับทำไมยึดติดนะครับกับตัวเอเรนขนาดนี้นะครับเป็นเพราะว่านิสัยของตระกูลแอคเคแมนและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าในวันนั้นนะครับวันที่ว่ามิคาสะนั้นก็คือแบบว่าไม่กล้าจะต่อสู้นะครับตอนที่วันถูกลักพาตัวไปแต่พอด้วยคำสั่งของเอเรนในตอนนั้นนะครับให้แบบว่ามิคาสะทำการสู้จึงทำให้นะครับปลุกพลังของสายเลือดตระกูลแอคเคแมนของมิคาสะมาจนมิคาสะนั้นนะครับก็เลยจัดการเหล่าโจรนะครับที่ลักพาตัวเธอในวันนั้นเอเลนก็เลยบอกเลยแหละครับว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีการต่อสู้ต่างๆนะครับพละกำลังที่เหนือมนุษย์เนี่ยแรงช้างสารนะครับของมิคาสะที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเอเรนนะครับดันไปบังเอิญนะครับอยู่ในเหตุการณ์นั้นพอดีเหตุการณ์นะครับที่ทำการสั่งมิคาสะนะครับจึงทำให้เอเลนนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นหัวหน้าของมิคาสะอีกหนึ่งทีมิคาสะนะครับจะทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับก็เลยจะยึดติดกับเอเรนแต่มิคาสะเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็เลยปฏิเสธในทันทีนะครับเธอก็บอกเลยแหละครับว่าที่เธอนั้นยึดติดกับเอเรนนั้นเนี่ยไม่ใช่เพราะเหตุนี้แน่นอนน่าจะเป็นเหตุผลอื่นมากกว่านะครับก็คงจะหมายความว่าเป็นเพราะเธอนั้นรักเอเรนมากกว่านะครับเอเลนก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นหรอกเธอจำได้ไหมเนี่ยเวลาที่เธอเนี่ยปวดหัวรุนแรงเมื่อใดแล้วก็ สัญชาตญาณของเธอนั้นนะครับก็จะถูกปลุกขึ้นมานะครับเธอรู้สึกคุ้นๆไหมล่ะเมื่อมิคาสะได้ยินแบบนั้นนะครับเธอก็นึกถึงภาพนะครับตอนที่เธอถูกเอเรนนั้นทำการสั่งนะครับในการจัดการโจรที่ลักพาตัวเธอไปในตอนเด็กนะครับเอเลนก็เลยพูดตอกย้ำเลยแหละครับว่ามิคาสะเนี่ยเด็กหญิงสาวนะครับผู้อ่อนโยนคนนั้นเนี่ยได้ตายลงไปแล้วล่ะในกระท่อมในป่าตอนอายุ9ขวบหมายถึงว่าได้แบบไม่มีแล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับแต่ตอนนี้เธอคือนักรบนะครับที่มีการไหลเวียนของสัญชาตญาณของเอ็กแมนอยู่จึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นและเอเลนก็เลยพูดตอกย้ำไปเลยแหละครับว่าหรือสิ่งที่เขานั้นกำลังจะพูดอยู่ก็คือมิคาสะในตอนนี้เป็นทาสนะครับของเอเรนแล้วอามินได้ยินแบบนั้นนะครับจึงรีบบอกนะครับให้เอเลนนั้นทำการหยุดพูดเรื่องนั้นซะนะครับแต่ว่าเอเลนก็ยังพูดต่อโดยเอเรนก็บอกเลยแหละครับว่ารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาเกลียดที่สุดในโลกนั้นคืออะไรคือคนที่ไม่เป็นอิสระยังไงล่ะมันเหมือนปศุสัตว์เนี่ยที่รอถูกเชือดอยู่และเอเลนก็พูดตอกย้ำไปแหละครับว่าเขานั้นนะครับรู้สึกเซ็งทุกครั้งเลยนะครับที่ต้องมาพบเจอคนอย่างมิกาสะนะครับคนที่ชอบเป็นทาสทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำสั่งนะครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเขาทนเรื่องนี้ไม่ได้ตั้งแต่เด็กแล้วจึงทำให้เขานะครับรู้สึกเกลียดมิกาสะมาโดยตลอดและมิกาสะนะครับน้ำตาของเธอนั้นก็กำลังหลั่งลินออกมานะครับด้วยความเสียใจแต่ทางด้านของอามินนั้นนะครับก็โกรธแบบสุดๆทำการต่อว่าด่าทอเอเรนนะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปเพื่อทำการต่อยเอเรนแต่ก็ถูกมิกาสะนั้นนะครับทำการจับทุ่มเอาไว้นะครับไม่จัดการเอเรนซึ่งมันเป็นการตอบสนองไปนะครับโดยที่มิกาสะไม่รู้ตัวนะครับมันก็เลยเข้ากับสิ่งที่เอเรนพูดแหละครับว่ามิกาสะในตอนนี้เป็นทาสของเอเรนนะครับโดยสมบูรณ์แบบนะครับเธอนั้นไม่สามารถขัดขืนในการจะปกป้องทางด้านของเอเรนได้เลยอามินนะครับเขาก็ไม่รอช้าเขารีบต่อยเข้าไปนะครับที่หน้าของเอเรนแบบเต็มแรงแต่ว่านะครับการต่อสู้กันนะครับเอเรนนั้นก็เป็นฝ่ายที่รับชัยชนะนะครับทำการกระทืบอามินซะเละเลยและทำการบีบคั้นนะครับให้อามินกับมิกาสะทั้งสองคนนั้นบอกที่ซ่อนของซีกซะนะครับและในท้ายที่สุดเอเรนนั้นก็ทำการจับกุมทั้ง3คนนะครับเพื่อไปกับเขาด้วยและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับทางด้านฝั่งของรีวายนะครับที่กำลังจับกุมนะครับซีกอยู่โดยรีวายทำการวางแผนดัดหลังนะครับโดยการที่เขานั้นคิดว่าหากว่าไม่มีซีกแล้วก็นะครับแผนการต่างๆของเอเรนนั้นก็คงจะไม่สำเร็จเขาจึงจะทำการฆ่าซีกในทันทีแต่แผนการทุกอย่างเหมือนจะไม่ง่ายนะครับอยู่ดีๆนะครับไอซีกเนี่ยมันดันวิ่งหนีไปนะครับท่ามกลางความงุนงงนะครับของรีวายแหละครับมันจะวิ่งหนีทำไมคิดว่าหนีแค่นั้นจะทันหรอแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อซีกทำการคำรามนะครับเหล่านะครับลูกน้องของรีวายในตอนนี้ค่อยๆแปลงร่างนะครับเป็นไททันในทันทีเป็นเพราะว่าน้ำไขสันหลังของซีกนะครับที่อยู่ในวายเนี่ยลูกน้องของรีวายนะครับได้กินไปจึงกลายร่างเป็นไททันนะครับด้วยพลังคำรามของซีกจึงทำให้ซีกนะครับทำการวิ่งหนีนะครับโดยเขาคิดว่าทางด้านของรีวายนั้นเป็นคนที่รักลูกน้องแบบสุดๆเลยคงไม่กล้านะครับที่จะฆ่าลูกน้องนะครับแล้วก็มาจับกลุ่มในตัวของซีกนะครับซีกจึงใช้โอกาสนี้นี่แหละในการจะวิ่งหนีไปโดยระหว่างที่หนีนะครับซีกเนี่ยมันก็ให้ไททันเนี่ยในการพาตนเองนะครับในการหนีไปนะครับแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นเมื่อรีวายนั้นนะครับที่รักลูกน้องแบบสุดๆนะครับกลับทำการฆ่าลูกน้องของตนเองทิ้งนะครับหมายถึงว่าลูกน้องที่เป็นไททันโดยที่ไม่ลังเลอะไรทั้งสิ้นเลยเล่นเอาซีกนะครับถึงกับตกใจเลยแหละครับว่าทำไมกันนะครับรีวายเนี่ยถึงตามกัดไม่ปล่อยขนาดนี้ซีกนะครับจึงกลายร่างเป็นไททันสัตว์ป่าเพื่อทำการต่อสู้กับรีวายนะครับซึ่งการต่อสู้ก็ค่อนข้างดุเดือดเลย ซีกนะครับพยายามจะปานะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อทำการยับยั้งทางด้านของรีไวเอาไว้แต่รีไวนะครับก็ทำการด่ากลับเลยแหละครับว่าไอ้หน้าหนวดเอ้ยคิดหรือไงว่าการที่ทำให้ลูกน้องเนี่ยเป็นไททันแล้วเขานะครับจะไม่กล้าฆ่าและในท้ายที่สุดนะครับรีไวนะครับก็ทำการจัดการนะครับไททันสัตว์ป่าในทันทีแล้วก็ลากตัวซีกออกมานะครับจากร่างไททันเป็นอันว่านะครับศึกครั้งนี้นะครับรีไวนั้นดันเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะไปและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับโดยเป็นการฝึกฝนนะครับของทหารรุ่นที่109นะครับโดยมีชาดิสนี่แหละนะครับในการเป็นคนคุมอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทหารนะครับที่เป็นหน่วยฝึกใหม่ก็เริ่มที่จะแตกแยกกันแล้วนะครับบางคนคิดว่าอยากจะเข้าร่วมกลุ่มเยเกอร์ริสนะครับก็เลยแบบว่าตอนนี้ก็คือเกิดความสับสนมากมายเลยแต่แล้วนะครับอยู่ดีๆนะครับเจ้าฟล็อกก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่าใครกันนะครับจะเข้าร่วมนะครับกับกลุ่มเยเกอร์ลิสนะครับก็สามารถเข้าได้เลยเพียงแค่ว่านะครับทำการกระทืบนะครับครูฝึกชาดิสนี้ก่อนนะครับหากกล้าในการทำแบบนั้นแล้วก็นะครับจะพาเข้าร่วมนะครับในกลุ่มเยเกอร์ลิสนะครับโดยตอนแรกฮันจินะครับทำการห้ามนะครับแต่ว่าชาดิสบอกไม่เป็นไรหรอกฉันเนี่ยเป็นถึงระดับครูฝึกเลยนะเว้ยฉันเนี่ยไม่หมูหรอกแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับชาดิสของเรานะครับก็จมกองตีนะครับเหล่าบรรดาลูกศิษย์ของตนเองไปนะครับเรียกได้ว่าอนาถเลยนะครับแล้วก็เจ้าฟล็อกของเรานั้นนะครับก็แบบทำท่าแบบแสดงความดีใจนะครับที่รับคนเข้าหน่วยฝึกของตนเองและเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับในตอนนี้เนี่ยก็คือรีไวนะครับก็ทำการจับนะครับทางด้านของเจ้าซีกเอาไว้นะครับก็คือเหมือนเป็นรถม้านะครับแล้วก็ใช้เส้นลวดที่ขึงกับสลักระเบิดนะครับกับหอกสายฟ้าคล้องอยู่ที่รอบคอนะครับเจ้าซีกเอาไว้นะครับเพื่อให้ซีกนั้นนะครับไม่สามารถกลายร่างเป็นไททันได้และระหว่างที่ซีกนะครับกำลังเจ็บปวดนะครับจากการที่ถูกรีไวนั้นกำลังทรมานอยู่นะครับเขานึกถึงนะครับเรื่องราวของเขาในวัยเด็กแล้วก็เป็นการตัดจบตอนนี้ไปสำหรับ Attack on Titan ซีซั่นที่ 4 กับตอนที่ 14 นี้นะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าเดี๋ยวตอนที่ 15 นะครับจะรีบทำสรุปให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมเนาะไปรับชมคลิปเต็มๆก่อนนะครับแล้วค่อยมารับชมสรุปก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านนั้นจะชอบก็สามารถรับชมได้เลยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็สามารถรับชมช่องผมได้2ช่องทางเลยแล้วแต่ที่ท่านสะดวกนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ